สงกรานต์นี้งานเราแน่นขนาดไหนบ้างครับคอนเสิร์ต
จริงๆก็ค่อนข้างแน่นแหละครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ
12
12 ถึง 16 ครับแต่ว่า พวกเราก็เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะสนุกไปกับทุกๆงานนะครับแล้วก็ วันที่ไม่ใช่วันพวกนี้ก็ว่างอยู่
อ๋อ อันนี้เป็นแผนที่อยู่ในกรุงเทพทั้งหมดเลยหรือว่ามีออกต่างจังหวัดด้วย
ช่วงนี้น่าจะกรุงเทพไหม
ช่วงนี้หลักๆรู้สึกจะอยู่ในกรุงเทพซะส่วนใหญ่ครับผมจริงๆเราก็ยังรองานจากต่างจังหวัดอยู่นะครับถ้ามีก็สามารถติดต่อพวกเราได้เลยครับ
ใช่ครับใช่
อืมหลายๆคนก็รอว่าซิงเกิลที่สี่จะมีเมื่อไหร่
ซิงเกิลที่4เหรอครับ จะมีหรือเปล่าครับอองลีครับ
อืม
มีครับแต่ก็ต้องติดตามในอนาคตนะครับผม
เรียกว่าติดตามในอนาคตอันใกล้
ต้องรีบ ต้องรีบติดตามแล้ว ต้องรีบติดตามแล้วต้องรีบติดตาม
ไม่แต่ว่าซิงเกิล
หรือไกล
หน้าๆและผลงานอื่นๆมีแน่นอนครับผมต้องรอติดตามผ่าน official ได้เลยครับผมว่ามีแน่นอนมีแน่นอน
น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พักหนึ่งนี่คือแค่ไหน
พักพักพักไว้
น่าจะ
ภายในปีนี้ไหมภายในปีนี้ไหม
พักก่อนแล้วก็
ปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอน
ภายในปีนี้
แน่นอน
ครับ ปีนี้ต้องมีครับปีนี้ต้องมีเลยครับ
อ่า เห็นล่าสุดเพื่อนเราอองลีก็ไปเล่น MV
อ่า
อ๋อใช่องลีนี่ไงว่าไงบ้าง
เออให้กับมิลลีโบกี้เป็นยังไงบ้างเราได้ดู MV เพื่อนเรายัง
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
เพื่อนเราเล่นเป็นยังไงบ้าง
หล่อนะหล่อนะหล่อนะ
หล่อและร้ายหล่อและร้าย
เออ
เขาหล่อแต่เขาร้ายครับเป็นแบบว่ามาในธีมแบบค่อนข้างมีความแบบเป็น
อ๋อ
Y2K นิดนึงเนาะแล้วก็มีความแบบเล่นกับธีมของอนิเมะด้วยผมรู้สึกว่า
เออ
ชอบในคอนเซปต์ของ MV มากเลยนะครับมีความแบบน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมองลีเขาก็เล่นเป็นแบบพระเอกหล่อๆแต่แบบว่าตามเนื้อเพลงแล้วแบบคนนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ชีวิตจริงน้องเป็นคนดีนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นแค่ในบทเฉยๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะอองลีพูดบ้างร่วมงานกับพี่ๆเมื่อกี้อองลีไม่ได้พูดเลยร่วมงานกับพี่มิลลีกับพี่บอกกี้ไลออน
เออ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับ ศิลปินทั้งสองคนที่แบบว่าเป็นเรียกว่า เป็นแนวหน้าของประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พวกเรา
อืม
PROXIE ก็ admire พี่ๆทั้งสองคนอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นเกียรติมากที่ได้ไปเล่นให้กับพี่ๆทั้งสองคนถ้าในอนาคตมีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนนี้ไม่ใช่แค่องลีคนเดียวแบบ PROXIE ทั้งหกคนด้วยเลยครับผม
พอได้ร่วมถ่ายกับพี่สองคนเขาเป็นยังไงบ้างพอสองคนค่อนข้างที่แบบบางทีก็เป็นคนที่ฮาฮา ฮาไหมตัวจริงจริงๆเขาฮาไหม
ฮาครับผมก็ อย่างพี่มิลลีแล้วกันครับผมก็ไปถึงกองตั้งแต่ตอนตี 5พี่มิลลีเขาก็แบบมี energy ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทำให้บรรยากาศของกองมันแบบครึกครื้นมากครับแบบไม่ได้ยมอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบถือว่าสุดยอดมาก
เราได้ดูกันแล้วก็คือผลงานชิ้นนี้ของเพื่อนเราก็คือ ถือว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาเป็นไงบ้าง
10 คะแนนให้เท่าไหร่
อ่ะวิกเตอร์เป็นไงครับ
อ่ะ
ผมชอบชอบ
อืม
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนเต็ม 10
เต็ม 10เต็ม 10ให้อะไร
ให้9ครับ
เออ
อีกหนึ่งคะแนนไปไหน
อีกหนึ่งคะแนนทำไมอะเธอทำไมถึงตัดเอ้า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เผื่อไว้ก่อนครับเผื่อไว้ก่อน
ไม่เขาบอกว่าขาด PROXIE อีก5 คนอะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อใช่ครับใช่ครับขาดพวกเรา จ้างได้ครับ
แต่ว่าเพลงดีมากแล้วก็ MV ดีมากครับแบบต้องชื่นชมทั้งตัวเพลงแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็พี่ๆศิลปินที่แบบพวกเราชอบผลงานอยู่แล้ว
ใช่น่ารักมาก
อืมขออนุญาตถามนิดนึงคือช่วงนี้เราก็เดินสายออกคอนเสิร์ตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเวลาที่เราไปเจอแฟนคลับเนี่ยเราเคยเจอแฟนคลับที่แบบคุกคามหรือแปลกๆบ้างไหมเพราะช่วงนี้ศิลปินก็ค่อนข้างที่จะโดนกันเยอะโดนกันบ่อย เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม
จริงๆแฟนคลับ Proxie ทุกๆคนก็รักพวกเรามากๆครับแล้วก็พวกเราก็ได้รับถึงความรักนั้นครับแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เคารพกฎกติกาแล้วก็
อืม
แบบสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีตลอดมาครับผม ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกันเคารพกันและกันด้วยครับ
ก็คือแฟนคลับเราน่ารักไม่เคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีเลย
น่ารักครับทุกคนน่ารัก
ใช่ใช่
อืม แล้วจริงๆคือแบบด้วยช่วงนี้คือแบบมันก็รุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเริ่มโดนเรามีวิธีจัดการป้องกันดูแลตัวเองยังไง
จริงๆก็ต้องเริ่มระวังตัวจากตัวพวกเราเองกันก่อนครับใช่
ใช่
อย่างเราอยู่ในจุดที่ การกระทำมันอาจจะถูกพบเห็นได้ในหลายๆคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องอยู่ในจริยธรรมอันดีงามที่สุดอะไรเงี้ยพยายามทำให้ดีที่สุดเริ่มจากตัวเราเองก่อนครับเพราะว่าเราก็ควบคุมทุกคนไม่ได้อย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าก็ ดีที่มีทุกคนสนับสนุนพวกเราครับดีกว่าไม่มีคนรัก
สุดท้ายครับเดี๋ยวฝากให้แฟนๆติดตามผลงานเรา
ได้ครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็กับซิงเกิลล่าสุดของเราซิงเกิลที่ 3 ชื่อเพลงว่าที่ไม่รัก Unnoticed ครับผมก็ยังสามารถไปปั่นวิวได้ที่ YouTube PROXIE แล้วก็ Streaming All Platform รวมถึงผลงานอื่นๆที่เราเคยทำมาตั้งแต่เดบิวต์ซิงเกิลเดบิวต์รักบ้าบอซิงเกิล2คนไม่คุยซิงเกิล3ที่ไม่รัก และ Special Single Collab กับ4EVE ครับผมใจเปิดใจ Love Mode ครับผมก็ยังสามารถไปปั่นวิวปั่นสตรีมมิ่งได้อยู่ และโซเชียลมีเดียทุกช่องทางก็ไปสามารถติดตามตารางได้เลยครับผมและงานอื่นๆก็ติดตามได้ครับผมที่มากมายเลย
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ